สวัสดีค่ะวันนี้อาจารย์อยู่ที่วัดทรงเสวยนะคะอำเภอหนองน้อยตำบลวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทนะคะแล้วก็วันนี้อาจารย์ได้อยู่กับแฟนตัวยงของอาจารย์หนึ่งซิมนำโชคนะคะซึ่งวันนี้คุณกัญญรันก็จะมา ในเรื่องของการแก้บนกับน้องส้มฉุนที่ได้บนเอาไว้เกี่ยวกับในเรื่องของการค้าขายแล้วก็ในเรื่องของโชคลาภนะคะแล้วก็ได้ประสบความสำเร็จในงวดนี้คุณกัญญรันบอกเลยค่ะว่ามาขอพรกับน้องส้มฉุนแล้วงวดที่ผ่านมาได้เท่าไหร่
300,000 บาทค่ะ
300,000 บาทนะคะแล้ววันนี้คุณกัญญรันจะมาแก้บนด้วยอะไรคะ
ใช่แล้วค่ะ ทองคำแท้ค่ะ เป็นสร้อยคอทองคำหนัก2 สลึงค่ะ
แก้บนด้วยทองคำแท้นะคะหนัก2 สลึงนะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าด้านในไปเลยนะคะในเรื่องของการที่จะไปแก้บนกันตามมาเลยค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้อาจารย์หนึ่งซิมนำโชคนะคะก็ได้อยู่กับลูกศิษย์นะคะหรือเขาเรียกว่าแฟนตัวยงนะคะ <laughs> จากเพจอาจารย์หนึ่งซิมนำโชคก็คือคุณกัญญรันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เดินทางมาจากจังหวัด
สุพรรณบุรีค่ะ
สุพรรณบุรีนะคะแล้วมาทำอะไรคะ
มาแก้บน
มาแก้บนบนกับใคร
ค่ะ บนกับส้มฉุนเอาไว้ค่ะ
บนว่า
บนว่าถ้าได้ดังสมหวังก็จะนำทองคำมาถวายแด่ส้มฉุนค่ะ
แล้ววันนี้ก็คือสมหวังแล้วนะคะ
สมหวังแล้วใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้สมหวังเพียงแค่รอบเดียวนะมาหลายรอบแล้วนะคะต้องบอกว่านอกจากเป็นแฟนตัวยงของอาจารย์หนึ่งแล้วก็ยังเป็นแฟนตัวยงของวัดทรงเสวยด้วยนะคะซึ่งคุณกัญญรันเนี่ยได้มากราบไหว้ขอพรนะคะกับองค์หลวงปู่ย้อยนะคะซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาสที่วัดทรงเสวยแล้วก็เข้าไปขอพรกับน้องส้มฉุนทุกรอบต้องบอกว่าสำเร็จทุกรอบจริงๆแต่รอบนี้ต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ หนักมากใช่ค่ะ
ได้เท่าไหร่ไหนบอกสิ
ก็กำไรนะคะ 300,000 บาทขึ้นไปค่ะ
300,000 บาทขึ้นไปนะคะที่น้องส้มฉุนประทานความสำเร็จในเรื่องของการเงินโชคลาภให้กับคุณกัญญรันนะคะแต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปแก้บนกับน้องส้มฉุนเราต้องขอในการกราบนะคะหลวงปู่ย้อยก่อนซึ่งท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสของวัดทรงเสวยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มา หลังจากที่เราได้ไหว้หลวงปู่ย้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เราก็จะมาทำการในการแก้บนกับน้องส้มฉุนซึ่งคุณกัญญรันได้สำเร็จในเรื่องของการขอพรจากน้องส้มฉุนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณกัญญรันเอาอะไรมาแก้บนกับน้องส้มฉุนในวันนี้ตามมาเลยค่ะ
แก้บน ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาถึงตรง องค์ลอยของน้องส้มฉุนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก่อนอื่นเดี๋ยวเราก็จะต้องจุดธูปก่อนนะ ที่นี่การจุดธูปก็คือจุดธูปดอกเดียวนะคะ ก่อนอื่นนะคะอาจารย์ก็อยากจะมาเล่าประวัติของน้องส้มฉุนพอสังเขปนะคะคือน้องส้มฉุนเนี่ยก็เป็นเด็กที่อยู่ใกล้กับบริเวณวัดทรงเสวยและเนื่องด้วยจากน้องส้มฉุนเนี่ยคือเป็นเด็กกำพร้าทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณแม่นะคะก็เลยได้มาเป็นศิษย์ของหลวงปู่คล้อยซึ่งเป็นอดีตท่านเจ้าอาวาสวัดทรงเสวยองค์แรกของที่นี่นะคะแล้วก็น้องส้มฉุนเนี่ยเมื่อประมาณตอนอายุ10 ขวบเนี่ยก็ได้เกิดในเรื่องของความซุกซนของเด็กเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะก็ลงไปเล่นน้ำตรงด้านหน้าวัดแล้วก็เกิดเป็นตะคริวแล้วก็ได้จมน้ำเสียชีวิตไปหลังจากนั้นก็กลายเป็นว่าน้องส้มฉุนเนี่ยชอบแบบมา
แกล้งเล่น
กวนนะคะมาแกล้งมาอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยต้องบอกว่าน้องส้มฉุนเนี่ยเป็นเด็กที่มีความเฉลียวฉลาดมีความซุกซนในความเป็นเด็กนะคะส่วนใหญ่ผู้คนที่จะมาขอพรกับน้องส้มฉุนเนี่ยก็คือหนึ่งเลยในเรื่องของการค้าขายแล้วก็ในเรื่องของโชคลาภนะคะรวมไปถึงในเรื่องของ การมีสุขภาพที่ดีด้วยและที่สำคัญใครมีเขาเรียกว่าลูกดื้อนะคะหรือเรียนหนังสือไม่ค่อยเก่งนะคะก็สามารถที่จะมาขอพรกับน้องส้มฉุนได้เช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวเราเริ่มขอพรกันเลยนะ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็จะมาเข้าสู่ในเรื่องของการแก้บนนะครับวันนี้คุณกัญญรันเอาอะไรมาแก้บนน้องส้มฉุนคะ
ทองคำค่ะเป็นสร้อยคอทอ้งคำหนัก2
โอ
สลึง จริงๆแล้วเกินเป้า
ถือไว้เลย
ใช่คือตั้งใจไว้ว่าที่อธิษฐานคือได้กำไรเกิน100,000 บาทจะให้1 สลึงพอดีได้300,000 บาทก็เลย สมนาคุณให้น้องส้มฉุนแบบเต็มที่ไปเลยค่ะใช่
เนาะ 50 สตางค์นะคะต้องบอกว่าแก้บนด้วยทองเลยนะคะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวคุณกัญญรันก็ไปบอกกล่าวกับน้องส้มฉุนนะคะว่าเราได้ทำตามสัจจะวาจาที่เราได้มาขอพรกับน้องส้มฉุนแล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินโชคลาภการค้าขายที่ดีนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
ไปบอกน้องส้มฉุนเลยค่ะ หลังจากที่อาจารย์หนึ่งนะคะได้มาขอพรกับน้องส้มฉุนทุกครั้งนะคะก็จะต้องปิดท้ายด้วยในเรื่องของการจุดประทัดนั่นเองนะคะเพื่อให้กับน้องส้มฉุนนะคะวันนี้อาจารย์ก็มาในจุดร้าน ส้มฉุนพารวยนะคะซึ่งเป็นร้านขายของแก้บนต่างๆให้กับน้องส้มฉุน วันนี้เราก็จะมีประทัดหลายราคาเลยนะคะตั้งแต่ราคา300 180 400 600 1,100 แล้วก็ 3,500 อันนั้นคือแสนเสียงนะคะ แต่อาจารย์หนึ่งมาแล้วต้องบอกว่า ปังปุริเย่ขนาดนี้แล้วก็ต้องจัดไปเลยค่ะแสนเสียง 3,500 บาทนะคะอ่ะจัดมาเลยดังเลย
เฮงๆรวยๆครับปังๆนะครับ
นี่นะคะแสนเสียงนะคะให้เสียงกึกก้องกังวาน ดังสนั่นปัตตภีไปเลยนะคะแสนเสียงไปเดี๋ยวเราไปจุดกันค่ะ ตอนนี้ขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็มาถึงในจุดที่จะต้องเขาเรียกว่าจุดประทัดแบบปลอดภัยนะคะก็เดี๋ยวเรามาทำการจุดประทัดให้น้องส้มฉุนเลยเนาะให้ต่อไปนี้ชีวิตเราก็จะมีแต่เขาเรียกว่าความโด่งดังมีชื่อเสียงนะคะให้มันปังปุริเย่มากกว่านี้เนาะเที่ยวหน้ากลับมาต้องบอกเลยว่างวดนี้50
ใช่ค่ะจะได้ปังๆ
ตังค์แต่งวดหน้าอาจจะเป็น 1 บาท
1 บาทใช่ค่ะ
นะคะ ก็การจุดประทัดเนี่ยก็จะส่งผลในเรื่องของเกี่ยวกับชื่อเสียง นะคะให้เรามีชื่อเสียงโด่งดังไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคนเราจะสำเร็จได้ก็คือในเรื่องของการมีชื่อเสียงบวกกับในเรื่องของเด็กอ่ะบางทีอ่ะก็จะชอบเล่นปืนนะคะ
ชอบ เล่นประทัดดอกไม้ไฟ
ซึ่งเด็กผู้ชายน่ะนะตอนสมัยเราเด็กๆเนี่ยผู้ชายก็มักจะเล่นปืนผู้หญิงก็มักจะเล่นตุ๊กตาเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็เปรียบเสมือนเราเอาปืนให้เขาได้เล่นได้มีเสียงนะคะในการ
ใช่ค่ะ
ยิงปืนอะไรประมาณอย่างนั้น เดี๋ยวเรามาจุดประทัดพร้อมๆกันเลย
อาจารย์วิ่ง
ตอนนี้เราก็ได้เสร็จแล้วนะคะในเรื่องของเกี่ยวกับการแก้บนแล้วก็ในเรื่องของการจุดประทัดให้กับน้องส้มฉุนทุกครั้งนะคะหลังจากการที่ได้ขอพรเรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้ก็ มีเลขเด็ด
เลขมงคลค่ะ
เป็นเลขมงคลนะคะนะไม่รู้ว่าจะเห็นกันหรือเปล่า ขอให้ทุกท่านนะคะจงสำเร็จสมหวังร่ำรวยกันนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะมาขอพรน้องส้มฉุนนะคะยังไม่เคยมาอาจารย์อยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองมาที่วัดทรงเสวยดูนะคะก็มาขอพรกับน้องส้มฉุนนะคะต้องบอกว่าวัดทรงเสวยเนี่ยมีพิพิธภัณฑ์นะคะซึ่งเป็นของเก่าของโบราณตั้งแต่สมัย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะได้มอบเป็นของที่ระลึกไว้ให้กับวัดทรงเสวยให้เป็นผู้ดูแลรักษาสิ่งของโบราณเหล่านี้นะคะก็จะมีพิพิธภัณฑ์ทางด้านฝั่งทางนู้นนะคะจะเป็นพิพิธภัณฑ์เลยนะ เพราะฉะนั้นก็อาจารย์หนึ่งซิมนำโชคนะคะก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านให้มาร่วมบุญมาทำบุญแล้วก็มาขอพรกับน้องส้มฉุนที่วัดทรงเสวยนะคะมาไม่ยากแล้วก็ไม่ไกลแล้วต้องบอกเลยว่าน้องส้มฉุนไม่ใช่ดังเพียงแค่ในประเทศไทยเท่านั้นนะคะซึ่งคนต่างประเทศโดยเฉพาะทางแถบเอเชียนะคะก็ศรัทธาแล้วก็ให้ความรักแล้วก็ให้ความชื่นชมกับน้องส้มฉุนอย่างมากนะคะแล้วก็วันนี้ เรามีเลขเด็ดให้แล้วนะคะเปิดเผยเลขเด็ดนะดวงใครดวงมันค่ะนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้ให้ในเรื่องของการงมงายเกี่ยวเรื่องการเล่นการเสี่ยงหรือการพนันแต่อยากให้ทุกคนเนี่ย เน้นไปในเรื่องของการค้าขายหรือการทำมาหากินมากกว่านะคะใครที่ไม่เคยมาลองมาค่ะและจะรู้ว่าน้องส้มฉุนมีอิทธิฤทธิ์และก็มีพลังงานบางอย่างที่สามารถพลิกชีวิตหลายๆคนนะคะแล้วก็สามารถช่วยเหลือมนุษย์ช่วยเหลือคนหลายๆคนได้ไม่แพ้
ดู
จากที่อื่นๆนะคะลองมาดูกันวันนี้เราสองคนก็นะคะสำเร็จเสร็จสิ้นทุกอย่างแล้วเนาะ
เรียบร้อยแล้วค่ะสบายใจแล้ว
ก็ เตรียมตัวที่จะไปรวยกันต่อนะคะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
ไปค้าขายกันต่อนะคะแล้วก็ จะได้เขาเรียกว่ากลับมาไหว้ขอพรกับน้องส้มฉุน
อีกครั้งใช่ค่ะ
แล้วก็กลับมาแก้บนกันอีกนะคะ